สวัสดีค่ะพบกับทีมอีกครั้งนะคะ หลังจากห่างหายจากการอัดคลิปไปนานมากๆนะคะ วันนี้เห็นหน้าทีมแน่นอนว่ายังเป็นเรื่องของ LINE อีกเช่นเคยนะคะ เรื่องก็คือเมื่อสักต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ LINE ได้ทำการปรับการจัดเรียงเมนูฟีเจอร์ต่างๆ เล็กน้อย แล้วก็ทำการเพิ่มฟีเจอร์เข้ามาใหม่ 1 ตัว นั่นก็คือฟีเจอร์ Step Message นะคะ Step Message คืออะไรนะคะ Step Message คือข้อความอัตโนมัติที่ระบบจะส่งหาคนที่เพิ่ง add เพื่อนคุณมานะคะ โดยคุณสามารถตั้งเงื่อนไขเพิ่มเติมได้นะคะ เข้าไปที่ Step Message ค่ะ กดสร้างใหม่นะคะ ในการสร้าง Step Message นะคะ จะมีการตั้งค่า 2 ส่วนให้คุณตั้งค่าก็คือส่วนแรกตั้งค่าพื้นฐานนะคะ ชื่อนะคะ ให้คุณใส่ชื่อที่คุณเข้าใจนะคะ เพราะว่าชื่อตัวนี้ไม่ได้ส่งออกหาลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นตั้งชื่อให้เราเข้าใจง่ายหรือทีมงานของเราเข้าใจด้วยกัน ต่อมา time zone นะคะ ระบบจะ default เป็นกรุงเทพให้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าคุณต้องการ time zone อื่นๆเนี่ยก็สามารถเลือกตาม drop down ที่ระบบมีไว้ให้ได้เลยนะคะ ต่อมากำหนดการใช้งานนะคะ คุณสามารถเลือกช่วงเวลาที่จะให้ Step Message ตัวนี้ทำงานได้ ทีมสมมุติว่ามี Summer Sale นะคะ แล้วก็จะให้ Step Message เริ่มใช้งานณเดือนเมษายนเท่านั้น ก็คือให้กดติ๊กถูกที่ตั้งค่ากำหนดการใช้งาน เลือกเริ่มเป็นวันที่ 1 เมษายน และไปสิ้นสุดณวันที่ 30 เมษายนแบบนี้นะคะ แต่ถ้าคุณต้องการให้ Step Message ของคุณทำงาน run ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ณวันที่คุณตั้งค่า แล้วก็ run continue ไปเรื่อยๆนะคะ คุณก็สามารถเอาติ๊กถูกตรงตั้งค่ากำหนดการใช้งานออกได้นะคะ ส่วนที่ 2 ตั้งค่าข้อความนะคะ เรามาดูกล่องแรกกันก่อนเงื่อนไขการเริ่มทำงาน Step Message เนี่ยจะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อมีคน add เพื่อนคุณมาใช่ไหมคะ โดยคุณสามารถเลือกรูปแบบที่คนเหล่านั้นเนี่ย add เพื่อนเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ โดยเราสามารถเลือกรูปแบบต่างๆ เช่น คือเพื่อนบางคนเนี่ยเขาอาจจะเป็นการ search ด้วยชื่อ display name ของบัญชีคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นการ search ด้วยชื่อ Premium ID ใช่ไหม หรือบางคนเนี่ยสแกน QR code เพิ่มเพื่อนคุณมา คุณก็สามารถเลือกรูปแบบต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมาเป็นเงื่อนไขให้ตัว Step Message ทำงานได้นะคะ แต่ในที่นี้ขออนุญาตเลือกเป็นทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะ add เพื่อนเรามาแบบไหนเนี่ย ก็จะได้รับ Step Message ตัวนี้ทั้งหมด เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เพิ่ม Step พอเรากดเพิ่ม Step เนี่ยจะมีให้เราส่งข้อความหรือเพิ่มเงื่อนไขได้ เดี๋ยวเราดูตรงส่วนเพิ่มเงื่อนไขกันก่อน เพิ่มเงื่อนไขก็คือจะเป็นพวกคุณสมบัติของเพื่อนเรานะคะ คุณสมบัติของเพื่อนมีอะไรบ้างนะคะ 1. เพศ 2. อายุ 3. ระบบปฏิบัติการ 4. พื้นที่นะคะ พิมจะเลือกส่งเป็นเพศชายข้อความหนึ่งเป็นและเพศหญิงข้อความหนึ่งนะคะ อย่าลืมใส่ป้ายเงื่อนไขด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรามาดูทีหลังเนี่ยเราจะได้รู้ว่าโอเคเราสร้างเงื่อนไขอะไรไว้ ไม่ต้องกดเข้าไปดูมากมายนะคะเพศชายแล้วก็เงื่อนไขเป็นเพศชายเรียบร้อยนะคะ กดบันทึก ทีนี้พอเราเพิ่มเพศชายใช่ไหมคะเราอย่าลืมเพิ่มเพศหญิงด้วยนะคะ มันจะมีกิ่งแตกมาตรงนี้เนาะ กดบวกนะคะ เงื่อนไขที่ 2 เราเพิ่มเงื่อนไขเป็นเพศหญิง ตรงนี้เงื่อนไขเราสามารถสร้างได้สูงสุดที่ 4 เงื่อนไขนะคะ คุณอาจจะสร้างเป็นเพศชายเพศหญิง หรืออาจจะเลือกเป็นช่วงอายุก็ได้ หรืออาจจะเลือกเป็นแบบกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดเลือกได้นะคะ สูงสุดที่ 4 เงื่อนไข หลังจากที่เราเพิ่มเงื่อนไขคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถกดตรงนี้ค่ะ มันจะมีรูปบวกเห็นไหมสีเขียวๆเพิ่มขึ้นมานะคะ เรากดเข้าไปเลยค่ะ เลือกส่งข้อความนะคะ แล้วก็กดเข้าไปแก้ไขข้อความตรงนี้ ในการแก้ไขข้อความนะคะอย่าลืมใส่ป้ายข้อความด้วย ต่อมาช่วงเวลาส่งข้อความค่ะ แล้วแต่ที่เราเลือกเลยอาจจะเป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะต่อมาเป็นคอนเทนต์และเป็นข้อความที่เราจะส่งนะคะ โดยตัว Step Message เนี่ยเลือกส่งคอนเทนต์ได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นข้อความสติกเกอร์ไปจนถึงพวก rich message rich video message card message คูปองอะไรต่างๆ ก็สามารถเลือกได้ตามแต่ใจเลยนะคะ เดี๋ยวในที่นี้เนี่ยทีมจะเลือกส่งเป็นคูปอง1บอลลูนแล้วก็ข้อความ1บอลลูนนะคะStep Message ส่งได้สูงสุดที่3บอลลูนเหมือนตัว broadcast นะทีมเลือกคูปองนะคะ แล้วก็กดที่เลือกคูปองอีกครั้งค่ะ อันนี้ทีมไปสร้างคูปองมารอไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็กดเลือกได้เลย เมื่อบอลลูนแรกเป็นคูปองแล้วเรียบร้อยนะคะ บอลลูนที่2ทีมต้องการให้เป็นข้อความใช่ไหมกดเพิ่มตรงนี้นะ มันก็จะขึ้นบอลลูนให้เรานะคะ ใส่ข้อความที่เราต้องการได้เลยนะคะ ถ้าต้องการดูตัวอย่างว่าข้อความที่เราส่งออกไปเนี่ยจะเป็นแบบไหนสามารถเลื่อนขึ้นไปข้างบนได้นะคะ มันจะมีให้เราดูตัวอย่างตรงนี้นะคะ หรือว่าอาจจะส่งทดสอบการส่งข้อความก็ได้ กดดูตัวอย่างค่ะ นี่ก็จะเป็นคูปอง1บอลลูนและตัวข้อความ1บอลลูนนะคะ ตัว Step Message เนี่ยมีคนถามเข้ามาเยอะมากว่ามันเสียเงินในการใช้งานไหมต้องบอกว่ามันเสียค่าใช้จ่ายเหมือนคุณ broadcast เลยนะคะเนี่ยสมมุติว่าคุณส่งหาเพื่อนเพศชายคุณเนี่ยมี 300 คนก็เท่ากับคุณจะเสียค่าส่งข้อความเนี่ย300 ข้อความเหมือนกันนะคะเหมือนการ broadcast เลยคิดเป็นหลักเดียวกัน ต่อมาเมื่อเพศชายได้ข้อความแล้วเนาะอย่าลืมเป็นเพศหญิงด้วยนะคะอ่ะเรากดเลือกส่งข้อความ ทีมก็ใส่เหมือนเดิมเลยค่ะป้ายข้อความ ช่วงเวลาที่ต้องการส่งนะคะ แล้วก็ส่งคูปองเหมือนกันนะคะ เพิ่มเทคอีกสักหนึ่งข้อความ เป็นเปลี่ยนคำลงท้ายสักหน่อยให้เหมาะนะคะ เพิ่มเพื่อนมานะคะ เลือก 1 วันต่อมา เพศชายส่งข้อความนี้ แล้วก็เพศหญิงส่งข้อความนี้นะคะ โดยจริงๆเนี่ยไอ้ตรง 1 วันต่อมาเราสามารถเลือกได้สูงสุดที่ 30 วันนะ สมมติเราอาจจะเลือกเป็น 1 วัน 2 วัน 3 วันอะไรเงี้ย เพิ่มเพื่อนเสร็จปุ๊บรอ 2 วันค่อยส่งข้อความนะคะ ก็ได้เหมือนกันบันทึกนอกจากนี้เนี่ยพออันเนี้ยกิ่งที่เราสร้างขึ้นมาคือเงื่อนไขเพิ่มเพื่อนเนาะ2วันต่อมาเป็นเพศชาย 1 เพศหญิง 2 ใช่ไหมเราสามารถเพิ่มการส่งข้อความเข้าไปได้อีกนะคะ เมื่อเราเอาเมาส์จ่อตรงนี้นะจะเห็นรูปบวกสีเขียวนะคะก็กดเพิ่มข้อความที่เราต้องการส่งได้ scenario ก็คือลูกค้าเพิ่มเพื่อนมานะคะ2วันต่อมาส่งข้อความนี้หาเพศชาย ส่งข้อความนี้หาเพศหญิง แล้วก็อีก 1 วันต่อมาจะส่งข้อความนี้หาเพศชายอีกครั้งนะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะมันเลือกได้กิ่งมันจะไปสุดที่ประมาณ 10 ข้อความนะคะ เราก็เลือกสร้างเพิ่มสร้างเพิ่มสร้างเพิ่มได้เลยนะคะ แล้วแต่ใจ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรง เงื่อนไขเรื่องเวลาการรอเนี่ยใส่ได้ที่ 1-30 วันทุกๆ ขั้นตอนเลยนะคะอันนี้จะเลือกรอสัก 4 วันนะคะ อันนี้เลือกเป็นรอแบบอ่ะ2วันถัดมาอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งพวกนี้เราสร้างให้สอดคล้องกับโปรโมชั่นที่คุณคิดไว้นะคะ อาจจะแบบว่า add มาวันแรกได้ greeting message อะไร 2 วันต่อมาได้โปรโมชั่นอะไร อีก 2 วันต่อมาได้โปรโมชั่นอะไร พวกนี้ก็สามารถสร้างเป็น customer journey ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะของตัว step message ลองไปใช้กันดูนะคะ หากใครดูจบแล้วมีคำถามนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาหาเราได้เหมือนเดิมที่ Line @line by Sellsuki นะคะ จะมีทีมงานแอดมินคุณภาพคอยตอบคำถามคุณเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ